สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Tangkwa Travel the World นะคะ ต้อนรับทั้งคนที่เข้ามาใหม่ รวมไปถึงน้องๆที่ตามมาจากช่องหลักคือช่อง Lovely Sakura ด้วยค่ะ และในวันนี้สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวทิปผ่าน Google Earth ก็คืออำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ เรียกได้ว่าไปไกลกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งที่นี่ก็คือแก่งคุดคู้ค่ะ จะบอกว่านอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วที่เนี่ยยังมีประวัติตำนาน ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนพวกนิทานปรัมปราด้วยนะคะ แต่ว่ามันน่าสนใจมากๆ จะบอกว่าที่เนี่ยพี่เคยไปเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดู Street View ที่บริเวณริมน้ำโขง ดูซิว่าบรรยากาศเป็นยังไงอ่ะเน็ตมันอาจจะโหลดภาพขึ้นมาช้านิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่มีคนเขาถ่ายเอาไว้ในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาก็สามารถหมุนดูได้รอบเลย เหมือนกับว่าเราเนี่ยไปอยู่ณจุดจุดนั้นด้วยตนเองนะคะนะอันนี้คือข้อดีของการเที่ยวทริปนะคะ อาจจะมีเสียงรถรบกวนบ้างนะ เพราะว่าที่พี่ถ่ายคลิปนี้ยังช่วงหัวค่ำอยู่นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้ มันก็จะมีสตรีทวิวหลายจุดเลยค่ะ อย่างบริเวณตรงนี้ อันนี้จะเป็นบริเวณของแก่งเลยนะ แก่งคุดคู้ เดี๋ยวจะมีรูปถ่ายนะคะ ที่พี่เคยไปเที่ยวอ่ะ อ่า เดี๋ยวจะมีแบบประกอบนิดนึง จะบอกว่าเป็นการไปเที่ยวไกลๆที่ไม่ค่อยบ่อยของพี่นะ ตอนนั้นนั่งรถไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ เรียกได้ว่าเมื่อยเลยทีเดียว เนี่ยบรรยากาศจะประมาณนี้นะคะ อ่า เราก็จะบอกว่ามันมีตำนานที่น่าสนใจนะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย นานมาแล้วได้มีพรานป่าคนหนึ่ง ชื่ออ่านยากมากเลย ชื่อ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ จึง จึง อ่ะ จึง ขึง ขึง จึง ขึง ดั้งแดงนะคะ อ่ะ ถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ คือนายพรานคนนี้เขาเป็นพรานที่เก่งมากๆนะคะ มีรูปร่างสูงใหญ่นะ แล้วเขาก็เก่งกาจในการล่าสัตว์นะคะ คือเรียกได้ว่าเป็นมือฉมังเลยทีเดียวค่ะ วันหนึ่งนายพรานคนนี้ก็ได้ออกตามล่าควายเงินนะคะ มาจากหลวงพระบาง อ่า มาจากฝั่งลาวเลยนะ คือถามว่าทำไมเรียกควายเงิน ตัวเป็นสีเงินเหรอ ไม่ใช่นะคะ อาจจะบอกว่าควายตัวนี้มีมูลออกมาเป็นเงิน โอ้โห Amazing ค่ะ ก็เป็นธรรมดาที่แบบใครๆก็อยากได้ตัวนะคะ ทำให้นายพรานคนนี้พยายามที่จะจับควายเงินให้ได้ เมื่อควายเงินมาถึงริมน้ำโขง ซึ่งเป็นบริเวณที่แบบ ติดกับแก่งคุดคู้นี่แหละ ควายเงินเนี่ยด้วยความที่เหนื่อยก็พยายามที่จะแบบพักดื่มน้ำอะไรแบบเนี้ย อืม พอดีว่านายพรานเนี่ยได้โอกาสใช่ไหมคะ ก็แบบซุ่มยิง อ่า ซุ่มยิงควายเงินนะ กะว่าแหมฉันต้องได้ตัวแน่นอน แต่ว่า มีชาวบ้านแล่นเรือผ่านมานะคะ เห็นซะก่อนนะ ก็เลยทำให้ควายเงินเนี่ยตกใจค่ะ แล้วพอตกใจเจ้าควายเงินก็ตื่นเตลิดนะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็เรียกภูเขาลูกนี้ว่า ภูควายเงิน อ่า นะคะ ก็ตามชื่อของเจ้าควายเงินนั่นเอง นายพรานเนี่ยก็ด้วยความที่แบบโมโหก็ยิงสเปะสปะนะคะ ทำให้ไปโดนภูเขาลูกหนึ่ง โอ้โห เก่งมาก ไปโดนภูเขาลูกหนึ่งจนพังทลายไปซีกหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โห อภินิหารอะไรขนาดนี้นะคะ นี่อันนี้บรรยากาศนะ เนี่ยพี่เคยไปตรงนี้พี่ก็เคยไปถ่ายรูปแถวๆละแวก อ่า มันจะเป็นคล้ายๆ จุดชมวิวด้านบนน่ะนะคะ อืม ถึงไหนละ ภูเขาพังทลายใช่ไหม พอตรงนั้นพังปุ๊บ มันกลายเป็นหน้าผาสูงชันนะคะ ที่ชาวบ้านก็เรียกว่าภูผาแบน อ่า นายพรานเนี่ยโกรธคนที่แล่นเรือมาตอนนั้นมากๆเลย แล้วก็คิดว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ควายเงินเนี่ยหนีไป เขาจึงกลั่นแกล้งด้วยการขนหินมาขวางกั้นลำน้ำโขงนะคะ ไม่ให้สามารถเดินเรือได้นั่นเองนะ ซึ่งนายพรานก็ทำการเกือบจะสำเร็จแล้วค่ะแต่ก็มีสามเณรรูปหนึ่งมาเห็นเข้าซะก่อนนะคะ ซึ่งเณรรูปนั้นเนี่ยก็ได้ออกอุบายให้นายพรานเนี่ยใช้ไม้เฮียอ่ะเป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งนะคะ ผ่าซีกหาบหินแทน ซึ่งไม้ชนิดนี้เนี่ยเมื่อผ่าแล้วมันจะเป็นสันคมกริบเลย แน่นอนว่าอันตรายมากๆนะคะ เมื่อนายพรานผู้นี้ใช้หาบหินไปใช่ไหม ก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ทันระวัง ไม้ก็บาดคอ แล้วก็สิ้นใจอยู่ณจุดนั้นนะคะ สิ้นใจแบบนอนคุดคู้เลยอ่ะ อยู่ที่ริมน้ำโขง ทำให้ แก่งเนี้ยมีชื่อว่าแก่งคุดคู้ค่ะ อ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ มีอะไรแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสาเหตุนะที่แก่งเนี้ยชื่อว่าคุดคู้ อืม ก็เป็นนิทานที่แบบพี่ชอบนะ เออ พี่รู้สึกว่ามันดูแบบมีอภินิหาร Amazing ดีนะคะ นี่นะ มันจะมีหลายจุดมากเลยอะ เลือกไม่ถูกเลยที่จะเข้าไปดูอะค่ะ เอาเป็นว่าก็ลองกดๆดูแล้วกันเนาะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูสตรีทวิวอีกสักจุดสองจุดนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะให้ดูภาพประกอบที่พี่เนี่ยเคยไปเที่ยวมาด้วยตัวเอง อ่ะ นี่นะคะ ก็จะมีผู้คน อ่า เขาก็มาแบบริมน้ำโขงนะ พูดถึงมันก็เป็นจุดชมวิวที่น่าพักผ่อนหย่อนใจมากๆที่หนึ่งค่ะ นี่นะ แต่น่าเสียดายที่ตอนนั้นพี่ไม่ได้ไปภูเรือค่ะ เพราะว่าแบบตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยนะ ไปได้แค่นั้น อ่ะ โอเค อันนี้เป็นภาพประกอบค่ะ พี่ก็เคยไปกับคุณแม่พี่นะคะ นี่นะ ประมาณนี้ ก็จะมีที่ถ่ายกันบริเวณจุดชมวิว บริเวณที่เป็นลักษณะหลักกิโลนะคะ อ่า ก็จะมีอยู่บนหลักกิโลว่าแก่งคุดคู้นะ เป็นหลักฐานว่าเราไปถึงที่นั่นแล้วจริงๆนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วกันที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ และสำหรับใครที่คอมเมนต์ให้พี่แตงกวาพาไปเที่ยวเนี่ย เดี๋ยวอดใจอีกสักนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปนี้นี่คือคุณแม่เขาอยากให้ทำนะคะ สงสัยแบบจะระลึกถึงตอนที่เราไปเที่ยวกันมา <laughs> โอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ยังไงก็มาติดตามช่องนี้กันเยอะๆนะ ช่วยให้พี่แตงกวาผ่านกฎ YouTube นิดนึงเนาะ ขอขอบคุณอีกครั้งมากๆเลยที่ดูจนจบค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่สำหรับช่องนี้นะคะ Tangkwa Travel the World ค่ะ